ไวรัสซอมบี้ครับแพร่ระบาดไปทั่วทั้งโรงเรียนแล้วนักเรียนแต่ละคนไล่กัดกันเต็มไปหมดได้โปรดช่วยส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือด้วยครับ
เกิดอะไรขึ้นทำไมฉันถึงมามาที่นี่ เข็มฉีดยาฉันตกด้วย ต้องเก็บแล้ว ต้องเก็บเข็มฉีดยาแล้วตายแล้ว เอ้ย แกต้องตายเพราะฝีมือของฉัน เอ้ย แกด้วย แกยอมมาขนาดนี้เลยเหรอ ถึงแม้จะแลกมาด้วยชีวิตของฉันก็เถิด เอ้ย ตายแล้ว มันดิ้นเข้ามาแล้ว ไป เออ เฮ้ย ตายซะแล้ว ถึงเวลาแล้วสิ ฉันปาระเบิดอัดใส่มันน่าจะดีกว่า ตายแล้ว ฉันลืมทิ้งระเบิด ทิ้งทิ้งทิ้งระเบิด ทิ้งระเบิด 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 เออเออทิ้งทิ้งเออทิ้งอ่ะมันติดที่มือฉัน ตายแล้ว ระเบิดจะทำงานแล้วสามสี่เฮ้ย เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นอะ อะไรอะ เมื่อกี้อะไรอะ คืออะไรวะ เหมือนระเบิดเลยวะ หน้าตา หน้าตาเหมือนระเบิดเลยวะ คงสงสัยคงไม่ใช่ระเบิดละมั้ง เอ๊ะ เฮ้ย ระเบิดจนได้ แรงฉันหมดแล้ว คนด้านหลังนี่ กวนชะมัดพูดเก่งแถมกวนด้วย สุดท้ายเองก็ตาย เอะก็ต้องตายตามมันไป เอ้ย เองด้วย เอ้ย เอ้ย ฉันมีรถป้องกันอยู่แล้ว ฉันไม่มีวันตาย อ้าวาระชีวิตสุดท้ายของฉันนะ เดี๋ยวนะ ตายแล้ว เอ้ย ปืน เอ้ย เฮ้ย เกือบไม่รอด เก็บกวาดศพแป๊บ ศพโคตรเละเทะเลย แถมเกมค้างด้วย เค แกน่ะ ต้องตาย ฉันไม่ปืนนะ ใครจะไปกลัวล่ะ ปิว เอ้ย เอ้ย มือ เจ็บปวด ไม่ได้ผลเหรอ ตายแล้ว เอ้ย เฮ้ย ดาบอะไรเนี่ย ป้องกัน ฉันต้องฆ่าพวกมันให้ได้ เอ้ย นี่แกตายซะ เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมไม่ได้ผลเนี่ย ปกติมันได้ผลนี่นา เอ้ย เดี๋ยวนั้นเลื่อยไฟฟ้านี่นา ไปเอาเลื่อยไฟฟ้ามาจากไหนเอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้ จีดโอ้ยไม่ได้ผลเลยเลยตายแล้วเลื่อยไฟฟ้าไม่มีประโยชน์เลยเหรอ เป็นไปไม่ได้เลื่อยไฟฟ้ามันต้องมีประโยชน์หมดสิ ประโยชน์ของเลื่อยไฟฟ้ามีตั้งเยอะแยะทำไมฉันถึงเจาะมันไม่เข้า โอ้ยเจ็บปวด เดี๋ยวนะฉันลืมไปฉันเตรียมยารักษาพอดีตอนก่อนเคยเป็นหมอมาก่อน รักษา เสียบซะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเจอสงครามแบบนี้เสียบ มือจะหายดีแน่นอน เออ เออเสียบตาเลื่อยไฟฟ้าฉันหายด้วย ใครเอาเลื่อยไฟฟ้าฉันไปเนี่ย เงี้ ตกลงคือยังไงเนี่ยเลื่อยไฟฟ้าใช้งานไม่ได้ เอ้ยฮือ เงี้ยไม่ได้ผล ตายแล้วเลื่อยไฟฟ้าใช้ไม่ได้ผลเหรอ ฉันว่า มันคงไม่ใช่เหตุการณ์ดีๆแล้ว ฉันคิดว่าเลื่อยไฟฟ้าจะใช้ได้นี่ ไปหนึ่งขอเวลาไปหนึ่ง ฉันต้องหาอุปกรณ์ที่ดีกว่านี้ ถึงจะสามารถจัดการพวกมันได้ ในในเลื่อยไฟฟ้าก็ไม่ได้ผลแล้ว คงต้องใช้สิ่งนี้ อุ้ยตายละ ตายไหมโอเค คงต้องใช้สิ่งนี้ ขวดแก้วน้ำ แมว เอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยเอ้ยขอหลบก่อนแล้วกันนะ เอ้ยเจ็บ ไม่เป็นไรเข็มฉีดยาฉันไม่ได้มีแค่อันเดียว มีเป็นสิบกว่าอันด้วยซ้ำเสียบเสียบเถอะจะได้เออ เอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งค้าง อ้า เฮ้ยอะไรอ่ะคืออะไรเนี่ยไฟเหรอเดี๋ยว ขาฉันไอ้ เกิดอะไรขึ้น ไอ้เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ สายไฟน่าจะดับแล้ว ฉันต้องไปแล้ว เดี๋ยวน่าจะมีอะไรอีก ต้องฟื้นฟูร่างกายให้ครบชิ้นนั้นก่อน เอ๊ะ สงสัยไฟน่าจะหยุดหยุดลุกแล้ว เดี๋ยวหน้าน่าจะต้องมีอะไร ต้องมีศัตรูเพิ่มแน่นอน เออ เข็มฉีดยาหยิบเอาไว้ก่อน โอเค ไปด้านหน้าแล้ว เฮ้ยโย ฉันจะได้รู้ว่าด้านหน้ามีอะไร มีแต่ศพคน เลือดอาบเต็ม เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยแกใครน่ะแกใครน่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่ ฉันตอนอดีตไม่ใช่เหรอ ฮะ อย่าบอกนะว่า นี่ฉันตอนอนาคตอะ ใช่ฉันคือนายตอนอนาคต ทำไมอนาคตมันวุ่นวายแบบนี้อ่ะ แล้วนายเข้ามาใน อนาคตได้ยังไง ไม่รู้ฉันเข้าประตูลับมาแล้วก็เข้ามาในนี้เลย ตอนนี้สงครามโลกมาแล้วเราไม่มีทางเลือกต้องสู้กันอย่างเดียว แล้วทำไงล่ะเรา ฉันไม่มีวิธีออกด้วย เราต้องไปช่วยกันด้วยกันนะ ถ้านายไม่ได้ช่วยฉัน เราก็ตายอยู่กันทั้งคู่เนี่ยแหละ เฮ้ยโอเค แล้วฉันต้องทำยังไงล่ะ ไม่รู้แต่ว่า ฉันว่าถ้ามันมีอะไรบางอย่างตกลงมา ฉันเคยฉันเคยดูหนังสือมาว่าถ้ามีอะไรตกลงมาอาจจะส่งนายกลับไปกลับไปในโลกโลกปัจจุบันของนายได้ ตุ้ม เดี๋ยวนะ นั่นมัน ลูกบอลแห่งความปรารถนานี่นะ ปรารถนาอะไรเอาลูกบอลใช้ลูกบอลนั้นในการ ขอได้เลย อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวก่อนฉันตอน ฉันตอนอนาคต ฉีดยาเข้าไปซะ ขอบคุณที่ช่วยฉันนะ แต่ว่าไปขอพรกับลูกบอลปรารถนานี่เลย ลูกบอลเนี่ยนะมันทำอะไรได้อะมันเป็นลูกบอลความปรารถนาตามที่นายต้องการนายขอพรอะไรก็ขอพรกับลูกบอลนี้เลยเอ้ย ฉันทุกครั้งที่หันหน้าฉันจะชอบกระดูกหักเพราะฉันกระดูกแบบไม่ดี ฉีดยานี่ไปชะ นี่เนี่ย อุ้ยโดนฉันแทน ฉันเกือบโดนปืนของมันยิงใส่แล้ว ดีนะที่นายยังรอดมาได้ถ้านายไม่รอด อนาคตของฉันฉันก็จะตายไปด้วย เราจะตายไปพร้อมกันถ้านายตายก่อน จงขอตามความปรารถนาของนายเลยลูกบอล ได้ เดี๋ยวฉันค่อยทีหลังนะเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันค่อยขอทีหลังนะฉันขอคุยกับนายหน่อยนะ โอเคได้เลย